และนี่ก็คือสวนสัตว์ Sprunki Tapes สุดหลอน ที่พี่เจฟลีจะต้องมาที่นี่อีกครั้ง แล้วจะโดนมาจับกินหรือไม่ ใครคิดว่ารอดคอมเมนต์1และไม่รอดคอมเมนต์2ก่อนรับชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์ไปดูกันเลย กลับมาอีกแล้วครับทุกคนกับสวนสัตว์แห่งนี้ และตอนนี้นะครับทุกคนสวนสัตว์นี้ก็ได้อัปเดตมาใหม่อีกแล้วนะครับทุกคนซึ่งก็ได้เพิ่มสัตว์ใหม่เข้ามานั่นก็คือเจ้า Sprunki Tapes นั่นเองนะครับทุกคน เราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าในสวนสัตว์แห่งนี้จะน่ากลัวและหลอนขนาดไหน โอเคครับก็จะต้องซื้อเลยเอ้าคุณลุงยังอยู่เหมือนเดิมเหรอเนี่ย ว่าไงฉันก็อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ วันนี้สวนสัตว์ของฉันได้อัปเดตสัตว์มาใหม่แล้วนะ แต่ฉันบอกก่อนนะว่า ฮ่าฮ่าเข้าไปแล้ว อันตรายมากๆ โอ้โหทุกคน ขนาดไอ้คุณลุงนี่ยังเตือนเราเลยครับทุกคน โอเคครับไม่เป็นไรนะคุณเดี๋ยวผมจะเอาชีวิตรอดเองครับ ไปกันครับทุกคน ฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำเหมือนเดิมนะครับ ข้างนอกมีอะไรไหม ยังไม่มีครับทุกคน โอเค ในส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นของฝากฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับเอ้ยรอบนี้ไม่มีใครอยู่ครับทุกคน เราสามนี่แน่โอ้เป็นของเล่นนะครับ เราสามารถหยิบกลับบ้านได้เลยนะครับเนี่ย เป็นของเล่นตุ๊กตา โอเคครับ เข้าไปข้างในกันดีกว่า โซนนี้ก็เป็นโซนสัตว์ทะเลนะครับทุกคนนี่โอเค มีไหมเอ่ยตรงนี้ยังไม่มีครับยังเหมือนเดิมนะครับปลาเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าปลาตัวเล็กๆนะครับทุกคนเอ้ยแต่ตรงนี้มีครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าเอลแกนมาจ้า โอ้โหอยู่ตรงนี้เลยเฮ้ยแต่ว่ามันตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับน่าจะเป็นลูกๆของเจ้าเอลแกนมาจานั่นเอง ใคร แกคือใคร แกจับฉันมาที่นี่ทำไม โอ้ยทุกคนดูเหมือนว่าเฮ้ยมันสามารถสื่อสารกับเราได้ด้วยนั่นเนี่ยโอเคอย่าไปใกล้มันเกินอยู่ตรงนี้แล้วกันเอ้ยตรงนี้ก็เจออีกแล้วครับมันคือเจ้าเดอะปุ๊บโอ้อยู่ตรงนี้เลย ว้าฉันหิว ฉันรู้สึกว่ามีคนกำลังจ้องฉันอยู่ โอ้อยู่ตรงนี้เลยนะครับกับเจ้าเดอะบุ๊บแล้วก็เจ้าเอลแกนมาจาว้าวโอ้น่ากลัวมากๆครับโอเคเราไปกันต่อครับในตู้ถัดมากันเลยนะครับอุ้ยตู้นี้ใหญ่ดีนะครับมีอะไรเอ่ยเอ๊ะตู้นี้ก็มีครับทุกคนมันคือเจ้า ชินโซนิกซีเตอร์โอ้โห หุยตัวใหญ่มากครับทุกคนโอ้ดูปากของมันโคตรกว้างเลยนะครับโอ้โห มันอยู่ในตู้นี้ครับทุกคนโอ้โหตู้นี้คืออัปเดตมาใหม่นะครับ โดนจับมาไว้ในตู้นี้เลยนะครับสำหรับเจ้า ซีอีเตอร์นะครับทุกคนโอเค ตู้นี้เป็นตู้ที่แบบว่าโคตรน่ากลัวเลยนะครับทุกคนเราไปกันต่อครับ ฝั่งนี้ล่ะครับมีอะไรบ้างเอ่ยโอ้โหฝั่งนี้เฮ้ยนี่มันคือเจ้าสิงโตของยานาเบ้ครับทุกคนมันโดนจับเข้ามาไว้ในตู้นี้นะครับแล้วตู้นี้ก็มีเจ้าค้างคาวปีศาจด้วยนะครับก็คือเรบี้เบบี้ครับเฮ้ยอยู่ตรงนี้เลยโอ้ยสองตู้นี้คือเป็นตู้ที่น่ากลัวมากๆเลยนะเนี่ยเอ้ยดูขามันขยับอยู่นะครับทุกคนดูเหมือนว่ามันอยากจะออกมาจากตู้นี้แน่เลยนะครับทุกคนโอ้ยเฮ้ยอย่าไปใกล้ครับถ้าเราไปใกล้ไม่แน่นะครับมันอาจจะกระโจนใส่เราก็ได้นะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวตรงนี้เฮ้ยโอ้โหนี่ค้างคาวปีศาจอยู่ในตู้ปลาได้ไงวะเนี่ยแต่ว่ามันไม่กินปลานะครับมันน่าจะกินมนุษย์เป็นอาหารแน่เลยโอ้ยน่ากลัวมากๆเลยข้างล่างนี้นะครับก็ยังเป็นโซนของตู้ปลาอยู่นะครับว่าแต่ตู้ปลาตู้นี้ล่ะโอ้โหนี่คือเป็นครอบครัวของ horror sprunki โอ้ย3ตัวเลยนะครับโอ้แต่ละตัวคือแบบว่าโคตรหลอนเลยนะครับพวกมันโดนจับมาไว้ในตู้นี้เลยนะครับโดนยัดไว้ตู้นี้เลยเอ๊ะแล้วตู้นี้ล่ะเฮ้ยตู้นี้ก็น่ากลัวมากๆนะครับโอ้โหอย่างหลอนเลยนี่คือเจ้าแพนด้าซูโคซิสนะครับตาสีแดงแล้วก็เจ้าแกะซูโคซิสอุ้ยมีขาเป็นแมงมุมด้วยโอ้ย ฉันหิว ฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายปีแล้วฉันโดนจับเข้ามาที่นี่ แกรู้ไหมเจ้ามนุษย์ฉันเห็นแกอยู่นะแต่ว่า ฉันไม่สามารถออกไปได้ฉันโดนสะกดไว้อยู่ตรงนี้ ทุกคนมันโดนสะกดไว้อยู่นะครับทุกคน เอ๊ะโอ้ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับโอเคครับเราไปกันต่อดีกว่าเฮ้ยก่อนที่พวกปัญชาหลุดออกมานะครับเอ๊ะไปครับไปครับเอ๊ะมีทางออกแต่ว่าขอลงไปข้างล่างนี้ดีกว่านะครับทุกคน ส่วน ข้างล่างนี้นะครับเอ๊ะมีอะไรไหมเอ่ยฮึบฮึบค่อยๆดูครับค่อยๆดูมีอะไรบ้าง ฮึบฮึบฮึบ ชึบ จะมีอะไรเอ้ยเจอแล้วครับโอ้โหนี่คือเจ้าชินโซนิกร่างสุดหลอนครับทุกคนนี่คือคูชชินโซนิกครับหรือว่าร่างโซนิกสุดหลอนเฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะโอ้โห เป็นร่างที่แบบว่า มีปากทั้งหมด3ชั้นนะครับแล้วก็ลูกตาฝั่งนี้ มี5ลูกตาด้วยนะครับเฮ้ยโอ้โหไอตัวนี้อย่างน่ากลัวเลยนะครับ โอ้โหน่ากลัวมากเลยโอ้โหถ้ามันหลุดออกมาได้แล้วก็คิดว่าพี่เจฟเลยน่าจะโดนไอตัวนี้แหละครับกินก่อนเลยนะเนี่ยเอ้ยดูฟันของมันโคตรเยอะแล้วก็น่ากลัวมากเลยนะครับโอเคโอเคเรารีบหนีออกจากโซนนี้ดีกว่านะครับแถมตรงนี้ก็ยังมีเจ้าสีอีเตอร์ด้วยนะครับโอเคไปกันดีกว่าหนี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  ตรงนี้เป็นโซนของอควาเรียมอีกแล้วเหรอครับเนี่ยเอ๊ะมันก็จะมีเจ้าปลาการ์ตูนด้วยนะครับอยู่ตรงนี้มีน้ำอีกแล้วอยู่น้ำจังเลยขอกินน้ำหน่อยได้ไหมครับฮัลโหลน้ำน้ำน้ำไม่มีน้ำหมดยังไม่ได้เติมครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโอ้โหเจอแล้วครับ แวบๆเลยนี่มันคือเจ้าซูโนมาลีโอ้ยอยู่ตรงนี้ครับแสดงว่ามันน่าจะกินเจ้าสิงโตทะเลไปเรียบร้อยแล้วเอ้ยไม่ใช่แค่ตัวเดียว2ตัวเลยก็คือเป็นเจ้า นี่เลยโอ้โหเมกาโลดอนครับทุกคนแล้วก็เจ้าซูโนมาเล่นะครับเป็นปีศาจปลา มันอยู่ในตู้น้ำตู้นี้เลยนะครับอุ้ยมันจ้องเราอยู่ครับมันจ้องเราอยู่ เฮ้เฮ้เฮ้ ถ้าฉันหลุดออกไปได้เมื่อไหร่แล้วก็ไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้ฉันขอละกันนะฉันจะกินมันเป็นอาหารของฉัน อุ้ยน่ากลัวมากครับ นี่คือตู้นี้นะครับก็จะมีปีศาจ2ตัวนี้นะครับอยู่ในตู้นี้เลยอยู่เป็นโซนน้ำนะครับอยู่ตรงนี้ โอเคโอเคเราไปกันต่อครับก่อนที่มันจะรู้ว่าพี่เจฟลีเข้ามาใกล้มันมากๆนะตอนนี้โอเคหนีดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์เล็กๆนะครับแล้วก็มีทางออกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับขอดูหน่อยซิมีอะไรบ้างทางออกตรงนี้ฮึบฮึบโอเคในส่วนด้านหน้าของเราที่มองเห็นก็คือเป็นโซนของสิงโตโอเคไปกันครับเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทุกคนพี่เจฟลีเจอตาแวบๆเดี๋ยวนะเอ๊ะเมื่อกี้เจอแวบๆครับนี่ไง มันคือเจ้า White Sprunki Tape Sprunki สีขาวครับทุกคนอยู่ตรงนี้เลยอุ้ยเจอแล้วครับทุกคนนี่ที่แบบว่ามันเป็นหัวหน้าของสวนสัตว์ที่นี่เลยนะครับเอ๊ะ ฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มได้กลิ่นของมนุษย์เข้ามาใกล้ฉันแล้ว ทุกคนมันรู้แล้วครับว่าตอนนี้พี่เจฟลีอยู่ตรงนี้แล้วครับแต่ว่าโซนข้างนอกนี้คือมันสามารถกระโดดมากินเราได้เลยนะครับงั้นพี่เจฟลีขอใช้นี่เลยนะครับเป็นการพรางตัวหายตัวฮึบนี่ ตอนนี้นะครับพี่เจฟลีก็จะมีร่างกายที่แบบว่ามองไม่เห็นครับ โปร่งใสเลยนะครับเอ้ยโอ้ยตรงนี้ก็มีครับ ตรงนี้ก็คือเจ้า lime sprunki tapes ว้าวอุ้ยตัวใหญ่มากเลยนี่ ตัวสีเขียวครับทุกคน เจ้ามะนาวนะครับหรือว่าเจ้า lime sprunki tapes อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ทำไมฉันรู้สึกว่ากลิ่นมนุษย์อยู่แถวนี้มันแรงจังวะเนี่ยเอ๊ะแต่ว่าฉันมองไม่เห็นนะมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอ๊ะฉันสัมผัสได้ว่ามีมนุษย์กำลังจ้องฉันอยู่แน่เลยไม่งั้นมันก็อยู่แถวๆนี้แหละ
เฮ้ยทุกคนมันได้กลิ่นของพี่เจฟลีด้วยอุ้ยปากของมันมี2ชั้นแล้วก็ลูกตาดำของมันไม่เท่ากันด้วยนะครับ โอ้แต่ว่ามันก็ตัวใหญ่มากๆนะครับโอ้ยไปกันต่อครับปกติโซนนี้เป็นโซนของสิงโตนะครับน่าจะโดนมันฆ่าไปกินแล้วโอ้ยแล้วก็นี่ไงสิงโตจริงๆด้วยนะครับเอ๊ะแล้วตรงนี้ล่ะโอ้นี่คือเจ้า White Sprunki Tapes นะครับ
ทำไมรู้สึกว่าด้านหนาวฉันนี่มันมีกลิ่นของมนุษย์แรงขนาดนี้
เฮ้ยทุกคนมันรู้ครับว่าพี่เจฟลีอยู่แถวๆนี้ไอตัวนี้โอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีปาก2ชั้นลูกตาลูกใหญ่มากๆเลยนะครับโอเคโอเคเอ๊ะแต่ว่า สวนสัตว์นี้อัปเดตมาใหม่นะครับมันมีหนึ่งตัวที่หายไปนะครับทุกคนเอ๊ะ มันมีหนึ่งตัวที่หายไปหายไปไหนกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวขยะในขยะมีไหมไม่มี น่าจะอยู่ไม่ได้ครับขยะ เอ๊ะมันมีหนึ่งตัวที่หายไปอ่ะนั่นก็คือเจ้าสกาย sprunki ครับทุกคนอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้คือเป็นท่าเรือนะครับอยู่เอ้ยเดี๋ยวเจออะไรบางอย่างฮึบแขนนี่มันคุ้นๆฮึบโอ้โหเจอแล้วครับทุกคน เจ้าสกาย sprunki tapes มันหลุดออกมาอยู่ตรงนี้อุ้ยมันปีนหลังคาอยู่นะครับแต่ตอนนี้
ฉันจะมาจับปลากินโถเอ้ยฉันไม่ได้อะไรเลยเฮ้ยไอ้เจ้ามนุษย์ก็ไม่มีให้ฉันกินฉันกินไอ้คุณลุงที่อยู่ด้านหน้าแล้ว
เอ๊ะทุกคนมันจับคุณลุงที่อยู่ด้านหน้าป้อมยามกินแล้วครับโอ้ยไอ้เจ้าสกาย sprunki อุ้ยมันน่าจะหิวแน่เลยนะครับมันออกมาข้างนอกนะครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยฉันได้กินของมนุษย์อีกแล้วเนื้อสับๆของมนุษย์มันอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ๊ะทุกคนตอนนี้นะครับมันอยู่ด้านบนนะครับเราจะทำยังไงกับมันดีครับ เฮ้ยโอ้นี่เลยนะครับตัวโคตรใหญ่อยากจะดูหน้าของมันจังเลยอะ ขอไปใกล้ก่อน
ฉันได้กินมนุษย์มันอยู่ใกล้ฉันมากๆเลยตอนนี้เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยฉันมองหามันไม่เห็นมันอยู่ไหน
เฮ้ยตอนนี้พี่เจฟลีในการพรางตัวอยู่นะครับ ทางนี้เข้าไปไม่ได้ทุกคน เขากั้นไว้ โอเคครับไปกันครับไปกันครับ ตอนนี้พี่เจฟลีกำลังพรางตัวอยู่นะครับทุกคนเอ๊ะหรือว่าเราจะใช้โดรนในการบินดีนะครับทุกคนโอเคขอทดสอบแบบว่าใช้โดรนหน่อยแล้วกันนะครับ พี่เจฟลีจะใช้โดรนในการบินส่องหน้าดูหน่อยแล้วกัน แต่ว่าเราจะต้องใช้โดรนจิ๋วนะครับไม่งั้นมันรู้แน่เลยครับว่าพี่เจฟลีปรากฏตัวแล้วครับโอเคไปครับโอ้นี่พี่เจฟลีอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าตอนนี้ ร่างกายนะครับโปร่งแสง ใช้วิชาหายตัวอยู่นะครับโอ้นี่ไงนี่ไงเอ้ยเดี๋ยวพี่ชนแขนมันเฮ้ยไปครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เจ้าแมลงวันงั้นเหรอฉันไม่ชอบเลยแมลงวันเนี่ย
โอ้นี่เลยนะครับนี่คือหน้าตาของมันสำหรับเจ้าสกาย sprunki Tapes โอ้ หน้าตาของมันน่ากลัวมากเลยโอ้โหแต่ว่าเหมือนตาของมันกำลังง่วงนอนเลยนะเนี่ย ว้าวปากสองชั้นเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่ามันจะตัวใหญ่มากๆเลยโอเคโอเค เฮ้ยหนีด่วนเลยนะครับฮึบเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเมื่อกี้ฉันเห็นแวบๆ
เฮ้เมื่อกี้ เราไม่ได้พรางตัวนะครับโอเคตอนนี้พี่เจฟลีกำลังพรางตัวแล้วนะครับ ร่างกายก็จะโปร่งใสในส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำเข้าไปได้ไหมเอ่ย เข้าไปไม่ได้ครับ เข้าไปไม่ได้ทางนี้ก็ทางตันนะครับโอเค เราจะต้อง วิ่งกลับไปทางเดิมสินะโอเค รีบหนีกันดีกว่าครับทุกคนรู้สึกว่าเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะครับเพราะว่ามี sprunki หลุดออกมาจากสวนสัตว์โอเควิ่งเลยนะครับโอ้ยไอตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิม
ฉันได้กินอีกแล้วอ่ะเพื่อนไม่รู้ว่ามนุษย์มันอยู่แถวไหนอ่ะฉันคิดว่ามนุษย์มันยังหลงเหลืออยู่ในนี้นะเพื่อน
เอ้ยมาดูแล้วนะครับว่าพี่เจฟอะไรวิ่งผ่านหน้ามันนะครับ
ฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกันเฮ้ยอยู่ไหนวะดีอ่ะ
โอเคครับไปกันครับหนีดีกว่า ขอไปดูคุณลุงหน่อยแล้วกันนะครับว่ายังอยู่ไหมเอ่ยคุณลุง ได้ข่าวว่าโดนกินแล้วโอ้จริงด้วยครับไม่อยู่แล้วโอ้น่าจะโดนกินครับทุกคนโอเคหนีกันดีกว่าเดี๋ยวพี่เจฟดีเจออะไรแป๊บๆไปแล้วครับทุกคน
ฉันมาดักรอแกอยู่ทางออก ฉันรู้นะว่าแกหายตัวอยู่ลูกพี่ของฉันสั่งให้แก มากินแก
เฮ้ยทุกคน นี่คือเจ้า sprunki ครับทุกคนโอ้ยมันรู้แล้วครับว่าพี่เจฟลีหายตัวเฮ้ยเดี๋ยวนะจะหนีไปยังไงล่ะครับเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่รอด
เนี่ยมันมาแล้วไม่ เอ้ยโดนกินเรียบร้อยโอ้ยไม่รอดครับทุกคน